คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องขยะอาหารนะคะปริมาณอาหารส่วนเกินหรือว่า food surplus ในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะพวกขยะอาหารต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำไปบริหารจัดการอย่างถูกต้องเหมาะสมก็ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะคะปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนด้วยดังนั้นเราต้องช่วยกันแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นตอนะคะจัดการกับปริมาณอาหารส่วนเกินเหล่านี้นำกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะมาดูกันหน่อยนะคะเจาะลึกว่าในไทยเรามีการบริหารจัดการอย่างไรและคุณผู้ชมเองจะช่วยโลกเราได้อย่างไรบ้างค่ะมาดูข้อมูลชุดแรกกันก่อนเลยนะคะมาดูปริมาณขยะกันก่อนคุณผู้ชมนี่เป็นข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษนะคะขยะอาหารไทยเมื่อปี 2565 มีมากถึง 9.68 ล้านตันนะคะแล้วก็ขยะอาหารเหล่านี้ที่มีกลิ่นเหม็นเนี่ยมันก็ไปปะปนอยู่ในขยะมูลฝอยชุมชนพูดง่ายๆไม่มีการแยกขยะทิ้งรวมแบบนี้นะคะเจอขยะที่เป็นเศษอาหารเนี่ยมากถึง38%เลยทีเดียวและคุณผู้ชมเองคนไทย1คนสร้างขยะอาหารมากน้อยขนาดไหนมาดูข้อมูลณปี 2560 กันหน่อยนี่ค่ะถุงเบ้อเริ่มเลยนะคะนี่ต่อคนนะคะสร้างถึง 254 กิโลกรัมต่อปีเลยทีเดียวค่ะมาดูแนวทางนะคะในการบริหารจัดการในบ้านเรากันหน่อยก็มีโครงการหลายโครงการที่เป็นต้นแบบเลยนะคะที่เขาพยายามจะเข้ามาจัดการปริมาณอาหารส่วนเกินเหล่านี้นะคะนั่นก็คือโครงการนี่จัดตั้งธนาคารอาหารหรือว่า Thailand's Food Bank นั่นเองเขาทำมาเป็นปีที่ 8 แล้วคุณผู้ชมเห็นรถคันนี้ไหมคะนี่เป็นรถแบบห้องเย็นนะคะเขาใช้คำว่ากู้อาหารก็คือเอาอาหารส่วนเกินนะคะอาหารที่ไม่ทานแล้วทานไม่ทันเนี่ยนะคะ เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะก็เอาไปส่งต่อให้กับผู้รับอาจจะเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถเข้าถึงอาหารได้นะคะก็สามารถกู้อาหารที่ไม่ต้องกลายไปเป็นขยะอาหารได้กว่า 5 ล้านกิโลกรัมเทียบได้กับ 20 ล้านมื้อเลยนะคะมีหลายคนได้อิ่มจากปริมาณอาหารส่วนเกินเหล่านี้แล้วก็ยังช่วยโลกค่ะลด carbon footprint นะคะก็คือพวกก๊าซเรือนกระจกต่างๆขยะอาหารเนี่ยปล่อยก๊าซมีเทนออกมานะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 25 เท่า เท่ากับว่าโครงการนี้ช่วยลด carbon footprint ไปได้ถึง 4 ล้านกิโลกรัมเลยทีนี้แน่นอนว่าทุกหน่วยงานทุกบ้านนะคะก็ต้องมีอาหารส่วนเกินแน่นอนเราจะจูงใจนะคะผู้บริจาคเหล่านี้ให้เข้ามาบริจาคอาหารส่วนเกินเหล่านี้เพื่อไปใช้ประโยชน์ต่อได้อย่างไรก็มีแนวทางก็คืออาจจะให้สิทธิพิเศษการลดหย่อนภาษีดีไหมคะเรื่องของคาร์บอนเครดิตก็ได้หรือ carbon footprint นะคะนี่เป็นภาพจากทางมูลนิธิ SOS Thailand นะคะซึ่งมีหลายหน่วยงานเลยที่เขาร่วมมือกันนะคะน่าชื่นชมมากๆเอาละค่ะมาดูมาตรการนะคะทางกฎหมายในบ้านเราที่จะมาจัดการเรื่องของขยะอาหารปริมาณอาหารส่วนเกินกันหน่อยไทยเราจริงๆมีเป้าหมายคุณผู้ชมอยากจะลดขยะอาหารให้ได้50%นะคะภายใน 6 ปีข้างหน้านะคะก็คือภายในปี 2573 มีแนวทางสำคัญนะคะระยะที่1นะคะคือช่วงปี 2566 ถึง 2570 จะมีการอนุมัติร่างแผนที่นำทางภายใต้แผนปฏิบัติการจัดการอาหารไทยค่ะ ข้อ 1 ก็คือร่างแผนการจัดการขยะอาหาร ลดปริมาณการสูญเสียอาหารและลดขยะอาหาร และ 2 ร่างแผนโภชนาการแห่งชาติ เพื่อลดจำนวนคนขาดแคลนอาหารนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้เป้าหมายของประเทศไทยก็สอดคล้องกับเป้าหมายในระดับโลกอย่างทางสหประชาชาติที่เขาก็ตั้งเป้าไปในทางเดียวกันนะคะ ว่าต้องการจะลดขยะอาหารให้ได้ลง50%ภายใน 6 ปีข้างหน้านะคะ ก็คือภายในปี 2573 ทั้งจากการจำหน่ายแล้วก็การบริโภคนั่นเอง จริงๆ คุณผู้ชมก็สามารถช่วยได้นะคะ เริ่มได้จากที่บ้านก็คือวางแผนการซื้อแล้วก็การกิน อย่างวันนี้เลยก็ได้คุณผู้ชม ซื้อของไปทำอาหารที่บ้าน ซื้อแต่พอทำทาน เอาที่ทานทันด้วยนะคะ แล้วก็ทานให้หมดทานก่อนที่มันจะหมดอายุจะได้ไม่เหลือเป็นขยะเศษอาหาร แต่มันต้องมีขยะอยู่บ้างคุณผู้ชมเอาไปทำปุ๋ยนะคะ อย่าไปเทรวมกับขยะพลาสติกหรือว่าอื่นๆ ก็จะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ